สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะ
ครับ
มาจัดผลไม้นะคะ จากพี่นุ่นนะคะ เมตตาปิดร้านให้ในวันนี้นะคะ
สองนะครับ
ยี่สิบตะกร้าให้กับใบเฟิร์นนะคะแม่ขวัญก็มาจัดป้อนให้เลยนะคะ
สาม
สาธุบุญกับพี่นุ่นด้วยนะคะ ขอให้พี่นุ่นมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ห้าหกครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เจ็ด
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ
แปด เก้าสิบ
ใบเฟิร์นหิวแล้วนะคะ อยู่ข้างหลัง
สอง
<laughs> หิวแล้ วนะคะ
สามสี่
ขอให้พี่นุ่นร่ำร่ำรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
เจ็ด
พี่นุ่นจ๋า
เก้า
วันนี้ได้พักแล้วนะคะเพราะแม่ควาน
ยี่สิบครับ
<laughs> หลังจากอยู่ดึกมาหลายวันนะคะ โอ้ยดูข้างหลัง จะเตะขาหน้าแล้วนะคะ ดูสิ หิวมากนะคะนู่น วันนี้ได้ทานแต่เช้าเลยนะคะ
ไว้ตอนเที่ยงมัน
จ๋าเลย สองตะกร้าใหญ่ๆเลยนะคะ วันนี้พี่นุ่นจัดการปิดร้านให้นะคะ ได้พักแล้วค่ะ วันนี้ใบเฟิร์นไม่ต้องอยู่ดึกนะคะ สาธุบุญกับพี่นุ่นด้วยนะคะ มา ก่อน วันนี้อากาศก็หนาวนะคะ เมื่อคืนลมลมแรงนะคะ สังกะสีเกือบเปิด <laughs> เมื่อคืนลมแรง แล้วก็อากาศเริ่มเย็นแต่ว่าพอตอนเช้าก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ แดดเริ่มออกนะคะ อากาศร้อนอีกแล้วนะคะ อร่อยไหมใบเฟิร์น โอ้โห ดีใจมากเลย ดีใจมากเลย ได้ปิดร้านแต่เช้านะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้ พี่นุ่นนะคะ และครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ใบเฟิร์นก็แต่งตัวจะพร้อมจะทำงานแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีลูกค้านะคะ ก็ได้กินผลไม้เติมพลังก่อนนะคะ ก่อนไปรับแขกนะคะ ทางนู้นก็ นู่นนะคะ <laughs> แต่งตัวพร้อมทำงานกันหมดแล้วนะคะ วันนี้แต่ลูกค้ายังไม่มานะคะ ขณะนี้เวลา กี่โมงแล้วนี่พ่อควาน เก้าโมงหรือยัง ฮะเก้าโมงแล้วบอก
เอาแล้ว
ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วลูกค้ายังไม่มาซักคันเลยนะคะ
มาแล้ว
อยากบอกไหม แม่เฟิร์นก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่นุ่นมากค่ะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณอีกค่ะ ดีใจมากๆได้ปิดร้าน วันนี้แม่ขวัญก็ได้พักแล้วนะคะ <laughs> เมื่อวานนะคะ ก็อยู่ดึกนะคะ ขอบคุณพี่นุ่นมากๆเลยค่ะ สาธุบุญนะคะ สาสาธุบุญกับพี่นุ่นด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่ขวัญก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้กับช่องพังประกายแก้ว ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ฝากให้กำลังใจมากดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า ใบเฟิร์นสวัสดีจ้าก่อน โอ้ยกินอย่างเดียวเลยนะคะ <laughs> หลายนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ